W U A B J B A J M K T O P K O U P
เรื่อง เรื่อง
J
คำ
M
ประสม
P M M P M
ข้าว
O R
ข้าวเหนียว
O J
ข้าวหลาม
O M
ต้น
T
ข้าว
O
หม้อ
P
หุง
U
ข้าว
L T
ต้ม
Tum
มัด
P H
ต้น
T O
ในทุ่ง
J U
นา
A
มี
T
ในทุ่ง
J U
นา
A
มี
T
ต้น
T O
มากมาย
P Q H T
เหนียว
O K J Q
วัน
P P
นี้
A
กิน
J
ข้าวเหนียว
O O
กับ
M
หมู
U
ปิ้ง
P H O
ข้าว
O
หลาม
M
แม่
P
ค้า
A
เอา
O P H M
มา
P P
ขาย
O M O
ต้ม
M
มัด
P P
ห่อ
O H U
ต้ม
M
มัด
P H T T
มัด
P
ข้าว
O T A
มัด
P H T P M
หม้อ
P
หุง
U K P U K
พ่อ
P
ซื้อ
E P U K
ใหม่
P.